มานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ที่ข้างทางนี้ก็คือเป็นเหวใหญ่เลยนะครับ อ่าอันนี้คือแม่น้ำดำนะครับ แม่น้ำดำ Black River นะครับไหลมาจากเมืองจีนแล้วก็มาเข้าเวียดนามนะครับ ให้ดูก็คือว่าเนี่ยครับ นอกจากเหวข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะมีน้ำตกด้วยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ครับตก อันนี้ยังเล็กๆฮะเดี๋ยวมีอีกอันเนี่ยใหญ่กว่านี้ ให้ดูแต่ว่า เสียดายเสียงที่ผมอัดมาเนี่ยมันจะเบาไปนิดนึงยังไงก็ต้องลองเงี่ยหูฟังนิดนึงนะครับ นะฮะ นี่ครับตกใหญ่สวยมากครับเส้นทางนี้เนี่ยเขากำลังสร้างเขื่อนเขาสร้างทางนะครับ ก็ หลายคนน้อยจะน้อยคนที่จะได้มาครับแต่นี่ทางไปนู่นครับน้ำตกครับทางไปเมือง Lai Châu ครับผมนู่นครับเราเดี๋ยวเราจะต้อง นั่งรถริมเหวไปที่น้ำตกที่เห็นนะครับ
สวยมากเลยครับ อยู่ทางไป Lai Chau ครับ ตกลงมา ครับ ครับน้ำตกลงแม่น้ำนะฮะ มีฝนตกด้วย น้ำก็เลยไหล ตกลงแม่น้ำครับสวยมาก กำลังขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะผ่านไปยังไงนะฮะ ผ่านไปด้านบนนั้นเขาคงเจาะท่อเรียบร้อยแล้ว โอ้นี่เขากำลังทำอยู่ อ๋อเป็นสะพานเป็นสะพาน เราจากนี่นะ เป็นสะพานเรียบร้อย เสียดายถ้ามีโอกาสจอดถ่ายก็ดีนู่นนะครับด้านล่างนี่เป็นแม่น้ำใหญ่ น้ำกำลังหลากนะครับ
Ở Việt Nam là
อยู่ระหว่างเมืองไลกับ Lai Chau นะครับเส้นทางนี้ ทั้งสายกำลังถูกทำใหม่นะครับกำลังรื้อทำใหม่เส้นทางครับ โอ้ดูน้ำก็ไหลลง ไหลลงแม่น้ำจากทุกจุดเลยครับ เมื่อวานไม่มีรถไปนะครับสงสัยว่าทางจะขาด ไม่มีครับย้อนกลับ สงสัยย้อนกลับ เส้นทางสุดยอดมากครับสุดยอดจริงๆ ที่ได้มาเห็นด้วยตาจริงๆสุดยอดจริงๆนี่ครับ น้ำตกไปนี่นู่นเลยครับ ต่อไปเขาอยู่เนินอยู่ข้างล่างนี่ครับล้ออยู่ตรงนี้ ขอบเหวอยู่ตรงนี้เองห่างไปประมาณ เมตรเดียว โอ้นี่ ใกล้มากครับผมอยู่ เหวอยู่ด้านล่างครับเหว เหมือนพ้นช่วงอันตรายมาแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีสะพานข้ามแม่น้ำเลย ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องข้ามป่ะ เอ่อ ใครสนใจติดตามคลิปนะครับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W E L T H A I ครับ จากเมืองไลนะครับมุ่งหน้าไป Lai Chau ผม โอ้ข้างหน้าก็ลือถ้ำใหญ่เลย โอ้โห ตกการใหญ่จริงเลยเนี่ยตรงนี้ จริงตรงนี้นี่อยู่ห่างจาก ชายแดนจีนแค่ผมว่าไม่กี่สิบกิโลนะครับตอนนี้มาทางเหนือมากละ แล้วพบกันใหม่ครับ Channel feelthai ครับ